สิ้น ฉลอง ภักดีวิจิตร ปิดตำนานเจ้าพ่อหนังบู๊เมืองไทย สิบสาม กันยายน กรมส่งเสริมวัฒนธรรม แจ้งว่า ขอแสดงความอาลัยต่อการจากไปของบุญ ฉลอง ภักดีวิจิตร หรือ ฉลอง ภักดีวิจิตร ศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดง ผู้กำกับ ผู้สร้างภาพยนตร์และละครโทรทัศน์ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ซึ่งได้ถึงแก่กรรมอย่างสงบในวันนี้ ณ โรงพยาบาลรามาธิบดี เวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที โดยจะแจ้งกำหนดการให้ทราบอย่างเป็นทางการต่อไป ฉลอง ภักดีวิจิตร เกิดเมื่อวันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ สิริอายุ เก้าสิบสาม ปี เป็นผู้กำกับภาพยนตร์และผู้กำกับละครโทรทัศน์ชาวไทย มีฉายาที่วงการภาพยนตร์ขนานนามให้คือ เจ้าพ่อหนังแอ็กชั่น ด้านงานละคร ฉลองเป็นผู้บุกเบิกละครแนวแอ็กชั่นของทางช่องเจ็ดสี คือระย้า นำแสดงโดยพีททองเจือกับฉัตรมงคลบำเพ็ญ และยังมีผลงานกำกับละครอย่างดาวคนละดวง รักซึมลึก อังกอร์ ทองห้า ล่าสุดขอบฟ้า ฝนใต้ มาทาดอร์ อังกอร์สอง เหล็กไหล ฝนเหนือ ชุมแพ ทองเก้า พาโลกบันเทิง เสาห้า นักฆ่าขนตางอน อุบัติรักเกาะสวรรค์ เสาห้าตอนทับทิมสยาม พ่อตาปืนโต ดุจตะวันดั่งภูผา เลือดเจ้าพระยา แข่งรักนักซิ่ง หวานใจนายจิตระเบิด ทองสิบ ทิวลิปทอง พ่อตาปืนโตตอนหลานข้าใครอย่าแตะ ฉลอง ภักดีวิจิตรได้รับการยกย่องให้เป็นศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดงผู้กำกับภาพยนตร์ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และเมื่อวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ฉลอง ภักดีวิจิตรได้ถูกบันทึกลงในบันทึกสถิติโลกกินเนสบุ๊กว่าเป็นผู้กำกับการแสดงที่มีอายุมากที่สุดในโลก Oldest ที วี Director ซึ่งจดวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คือ เก้าสิบ ปี สองร้อยเก้าสิบเจ็ด วัน สำนักข่าวราษฎรขอแสดงความเสียใจมา ณ โอกาสนี้ด้วยครับ